สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องสาระดี by Beauty ซึ่งวันนี้ทางช่องจะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพเส้นผมมาฝากค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เรามีสูตรเคล็ดลับดีๆสำหรับเส้นผมด้วยผลิตภัณฑ์โยเกิร์ต ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทั้งหมักผมและก็มาร์กหน้า เรามาทำตามขั้นตอนและก็ส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาหมักผมด้วยผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ซึ่งสำหรับปัญหาผมเสียเกิดจากการที่ผมเราได้รับสารเคมีจากการยืดดัด หรือว่าใช้ความร้อนใช้ไดร์เป่าผมทำให้เส้นผมขาดความชุ่มชื้นชี้ฟูค่ะ และเส้นผมของเราหยาบกร้านเหมือนไม้กวาดและก็แห้งหลุดร่วงค่ะ ซึ่งปัญหานี้จะหมดไปเมื่อเราใช้โยเกิร์ตผสมน้ำมันมะพร้าว หมักเป็นประจำอาทิตย์ละ2 ครั้ง ผมที่เสียชี้ฟูและก็หลุดร่วงก็จะค่อยๆหายไปทำให้จัดทรงง่ายนุ่มสลวยค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ผสมโยเกิร์ตรสธรรมชาติ กับน้ำมันมะพร้าวผสมเข้ากัน แล้วก็ทำการหมักผม ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ แล้วก็นำมาล้างออกด้วยน้ำสะอาด ซึ่งโยเกิร์ตเราก็นำมามาร์กหน้าได้ด้วยค่ะ ก็จะทำให้หน้าของเรานุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆด้วยผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตค่ะ นี่ค่ะเราก็ทำการหมักไว้ เพราะคุณสมบัติของโยเกิร์ตจะช่วยบำรุงฟื้นฟูเส้นผมที่หยาบให้กลายเป็นผมที่นุ่มสลวย ดุจเงางามเป็นเส้นไหมเลยค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผมทำให้เส้นผมมีน้ำหนักและจัดทรงได้ง่าย ช่วยคืนสมดุลให้แก่เส้นผมทำให้ผมดูสุขภาพดี ด้วยผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตค่ะ นี่ค่ะเราหมักไว้ 30 นาที แล้วก็ไปสระออกธรรมดาค่ะ ก็จะทำให้ผมเรานุ่มสลวย แล้วก็หมักมาร์กหน้าไว้ครึ่งชั่วโมง ล้างออกด้วยน้ำสะอาด หน้าของเราก็จะชุ่มชื้นค่ะ